สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัย Channel ครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การปรับเปลี่ยนนะครับ หรือว่าตกแต่งเพิ่มเติมของระบบแสงสีนะครับ บนรถแห่ศิลปินอีสานครับพี่น้องครับ เราได้ติดเพิ่มเป็นไฟ LED เพิ่มนะครับผม ติดตั้งไฟ LED เข้าไปเพิ่มนะครับ แล้วก็มีไฟเป็นแท่งนะครับ สำหรับไฟบีมยังบ่เอาขึ้นนะครับผม ถ้าเกิดเราแขวนไฟบีมเลยนี่มันจะเสียหายตอนรถแล่นนะครับ อันนี้เป็นไฟ LED รถแล่นก็ยังใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าไฟบีมมันหนัก เราจะเอาไฟบีมออกมาตั้งนะครับ เวทีก็สิพับยื่นออกมาก็สิตกประมาณส่ำนี้ เวทีก็สิสุดส่ำนี้แล้วก็สิเอาบีมมาตั้งนะครับ ที่เราเฮ็ดเพิ่มเข้าไปนะครับผม จะเป็นไฟสไปเดอร์นะครับ สไปเดอร์แมนนะครับ ไฟตัวนี้หลอดนั้นบ่ติดครับ ขาดจั่งใดบุ ครับ ถือว่าเป็นหมอลำซิ่งน้อยได้เลยครับนี่ วงดนตรีน้อยได้เลยครับ ติดตั้งหม้องนี้ พร้อมกับติดตั้งไฟสว่างท้ายรถนะครับ เวลาจอดเล่นยามมื้อคืนก็สิได้สว่างสว่าง แจ้งหูแจ้งตา ใส่หนึ่งหลอดนะครับ ติดเรียบร้อย เสร็จเนาะ คุณพ่อนอนอยู่แก่ใดเนาะ โอ้ นอนอยู่เปลพู้น เพิ่นทำความสะอาดแล้วบ่ครับ ทำความสะอาดแล้วบ่ ทำความสะอาดแล้วบ่
เงินพุ่นแล้วเงินเศร้าพุ่นแล้ว พักแล้วเลิกแล้ว
เลิกงานแล้ว อลังการครับพี่น้องครับ ฝากติดตามแหน่เด้อ ในเพจ Facebook ของรถแห่ศิลปินอีสานครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัย Channel ครับผม ครับพี่น้อง อลังการงานสร้างสนใจอยากได้รถแห่นะครับบ่ว่าสิเป็นจอดเล่นหรือว่าแห่นะครับ ได้เบิดนะครับอลังการแน่นอน 098-389-4691เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว ปิดเครื่องก่อนบัดนี้ เครื่องปั่นไฟก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สตาร์ทโดนแล้วลองเครื่องเบิ่ง หลอดไฟปิด ปิดแล้วครับพี่น้องบัดนี้ พ่อเจ้าลืมปิดไอ้นั่นอีกแล้ว คัทเอาท์ของอันไฮดรอลิกอะ เปิดแล้วต้องปิดแม้เดี๋ยวแบตรถเบิดเด้ เรียบร้อยครับพี่น้องบาดนี้สิปิด ไฮดรอลิกลงนะครับ เปิดไว้จั่งซี้ก่อนบ่ พ่อ มาปิดแม่ ลาเต้ ยิ้มดู ปิดตัว เฮ็ดแล้วแล้ว เจ้าอย่าลืมปิดคัทเอาท์อัน ตัวไฮดรอลิกแหมเดี๋ยวแบตเบิดเด้ ต่อแบตรถเด้มันบ่ได้ต่อใส่เครื่องปั่นไฟเด้ กดขึ้นแล้วจั่งใดไปเปิดแช่ไว้จั่งซั้น เขาต่อใส่แบตเด้ นี่ล่ะสิ่งที่ห้ามลืมเป็นเด็ดขาด กำลังปิดแผงข้างลงครับพี่น้อง เห็นหุ่งบ่ล่ะ สตาร์ทเครื่องปั่นไฟก่อน ไม่เห็นหุ่ง ครับปิดลงแล้วครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเก็บของปิดก่อนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับนี่ฝีมือคุณพ่อนี่เก่งครับ ปิดแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ